วันนี้ผมจะมาเล่นเกมทหารไมน์คราฟนะครับ วันนี้เราจะเป็นฝั่งดีนะครับ เป็นฝั่งตำรวจโอเค เรามาเลือกตัวกันส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยได้เอาโอเค ไอสัตว์เรื่องเงินมีแค่หมื่นนะครับ ผม จะซื้ออ่าฟิกกระสุนใหม่ โอเคปืนสั้นกระบอกเดียวนะครับ เพราะมัน คงจะไม่ทำเชี่ยอะไรนะครับ นะครับเออตัวก็ได้เป็นตัวเชี่ยเนี่ย ใช่ไหมโอเค โอเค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  ขออภัยครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะ เสียงอะไรมอเตอร์ไซค์ครับ เฮ้ยอะไรวะ เล่นโกงนี่หว่า ไอ้สัตว์และไอพิธีกรน้องยิง เย็น โอเคครับพิธีกรผมรู้สึกว่าจะใกล้ตายนะครับ โอเค แล้วผมจะไม่เรียกไอ้เชี่ยเย็นเนาะ โอเคครับพรุ่งนี้ผมสต็อปเรียกพิธีกรนะครับโอเครู้สึกว่าทีมเราจะแพ้ไอ้สัตว์มันไปทำอีท่าไหน โอเคนี่เขาเราคือบางระจันนะครับ บางระจันไอ้เหี้ยบางระจันไอ้สัตว์ โอ้ใครขับรถโอ้ผมขับรถเอง โอเคครับรู้สึกแรงๆครับคนเล่นเยอะครับ โอ้สัตว์มันเล่นเงี้ย เออเรายึดได้เว้ย เรายึดได้เอาชนเพื่อนกันไอ้สัตว์ เฮ้ยพวกเราพวกคนมา ผมพูดพวกมา ไม่ใช่ไหม ไม่ใช่ไหม ใช่ไหมพวกมาใช่ไหม โอเคครับเราจะมายึดธงนี้กันนะครับ รู้สึกว่ายังไม่มีใครมายึดนะครับโอเค เราน่าจะโอ้ยสัตว์เรือ เราต้องยึดแบบรวดเร็วครับ ยิงก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้ โอเคไม่กลาง ยึดธงแบบดิจิตอลครับรู้สึกว่ายังไม่มีใครมายึดธงนี้ เออรู้สึกว่าจะมีเพื่อนเรามาครับ เออ มันมาแล้วมันมาแล้วยิงมันยิงยิงไอ้สัตว์ยิงกูอย่ายิงกูไอ้สัตว์ ทำไมมึงถึงทำแบบนี้เอ้าสมหน้าแม่ง ดู ดูมันทำ ไอ้สัตว์ทำไมมึงทำแบบนี้ มีใครที่เคยกับผมบอกโอเคครับไม่มี มีครับเราไปกันครับ เกมนี้ขึ้นไม่ถือ ขึ้นไม่โดนที่คนขับครับขับไม่ได้นะครับ ถ้าโดนก็ ขึ้นถือนะครับเราจะขับได้ถ้าขึ้นไม่ถือก็จะขับไม่ได้ รู้สึกว่าพ่อมึงตาย พ่อมึงตาย ขับไม่ได้ไง โอเคเมื่อกี้กากกู ผมก็ได้ผมก็ได้ หลังจากที่ผมตายนะครับ อุ้ยรถรถรถเครื่องแหลกมาก โอ้ เขาได้เสียตัวนะครับ ผมก็กระเด็นตายแล้ว โอ้ถ้าตาย ถ้าตายแม่งอนาถมาก ไอ้สัส รถไม่มี อ้าวบอกกูว่าจะรถไม่มี ถ้าผมตายก็ผมจะเลิกเล่นเลย เครื่องแรกมากเลยสัตว์เป็นไปไม่ได้ เอาเอาอยู่ดีๆก็ยิงปืน เออเครื่องแรก เออผมแค่ผมเล่นตายแต่ครั้งที่ครับผมจะเลิกเล่นแล้ว เออ โอ้ยิงตายสัตว์ โอ้กูพูดจริงเลยที่เครื่องเลย ยัง ไป ไอ้สัตว์กูโดน อะไรยุ่งอยู่เลยยัง เดี๋ยว เฮ้ยไอ้สัตว์ งั้นก็แค่นี้ครับพอหอมปากหอมคอแค่นะครับโอเคงั้นแค่นี้ลาก่อน